จะบอกว่าไม่ง่ายอย่างเดียวก็พอเนาะไม่ต้องพูดว่าไม่ยาก ข้อนี้เริ่มจากอะไรคะวิธีการต้นทุนต้นทุนต่ำสุดแต่ต้องเช็คก่อนเสมอว่ามันเท่ากันไหม ข้อนี้เท่าไหม เท่าแต่ถ้ามันไม่เท่าต้องทำอะไรตัวแปรดัมมี่ถ้าบังเอิญว่ามีตัวแปรดัมมี่มามันจะใส่ค่าขนส่งเป็นศูนย์คราวนี้ทำไงถ้าใส่ค่าขนส่งเป็นศูนย์เวลาเริ่มต้นทุนต่ำสุดอย่าเริ่มที่ดัมมี่นะต้องไปเริ่มที่ค่าขนส่งที่ไม่ใช่ศูนย์แต่น้อยที่สุดในความเป็นจริงเพราะว่าเรารู้ว่าดัมมี่เราเป็นตัวสมมุติแล้วขนส่งจริงไหม ไม่จริงนะคะดังนั้นในเคสนี้ถ้าเป็นเพิ่มมาแล้วเป็นวิธีต้นทุนต่ำสุดต้องเริ่มจากตัวที่ต่ำที่สุดแต่ไม่ใช่ตัวแปรดัมมี่ อ่าแค่นั้นเองนะคะ อ่าดังนั้นข้อนี้มันเท่ากันแล้วโอเค นะคะใช่ไหมเท่าไหมเท่านะอ่าเราเริ่มจากต้นทุนต่ำสุดนะคะอันไหนต่ำสุด สองอ่าสองดังนั้นสงขลาไปยะลาสงขลา สองพันห้าร้อย ยะลา สองพัน ใจ สองพัน ปึ๊บตัดทิ้ง อันไหนน้อยสุดอีกสามอ่าสามเนี่ยมีอยู่ สองพันห้าร้อย นราต้องการ สามพัน ให้ สองพันห้าร้อย นะคะ เต็ม ใครอีกห้าภูเก็ตไปนาราภูเก็ต ภูเก็ตเนี่ยมี สองพัน นาราต้องการอีกห้าร้อยนะคะปืด เก้าแปดหกก็หกภูเก็ตเหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ปัตตานีต้องการ ห้าพัน ได้ให้ให้ได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ถูกไหมอ่าแล้วก็มาช่องนี้ อ่านครมีอยู่ สามพัน เขาต้องการเท่าไหร่ ต้องการ สามพันห้าร้อย ดังนั้นให้ได้แค่ สามพัน นะคะ ปึ๊บ เต็มทิ้งแล้วก็มาเอาช่องนี้เท่าไหร่ ห้าร้อยนะคะโอเค ปึ๊บครบเนาะครบแล้วดังนั้นทำไงคะ ขอนั่งหน่อยเริ่มเมื่อยแล้ว เก๋แล้วอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปเขาถามว่าถ้าใช้วิธีนี้ควรนำเสื้อจากม.สงขลาไปบริจาคที่จังหวัดใดมีต้นทุนเท่าไหร่แสดงว่าต้องหาทั้งหมดไหม เขาถามต้นทุนเท่าไหร่ก็คือถามของเฉพาะอันนี้แต่ถ้าถามต้นทุนรวมต้องหาอ่ะเดี๋ยวอาจารย์แยกคำนวณให้ดูเขาถามแค่ม.สงขลาใช่ไหมคะก็ต้องตอบว่าสงขลาส่งไปไหนบ้าง อ่าส่งไปปัตตานีเท่าไหร่คะ อ่าห้าร้อยแล้วก็ส่งไป ยะลา เท่าไหร่ลูก อ่าสองพันใช่ไหมคะ อ่าต้นทุนก็จะเป็นเท่าไหร่ ห้าร้อยคูณเก้าบวกกับ สองพันคูณสองก็จะเป็น อันนี้สี่พันห้าใช่ไหม สี่พันห้าร้อยบวกกับสี่พันก็จะเป็น อ่าแปดพันห้าร้อย แต่ถ้าเขาถามนี่เขาถามต้นทุนจากอันนี้นะแต่ถ้าถามต้นทุนรวมเป็นไงคะ อ่าต้นทุนรวมก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ ห้าร้อย คูณเก้าบวก แต่ข้อคือข้อนี้จริงๆจบแล้วแต่อาจารย์เสริมให้ว่าถ้าถามต้นทุนรวมหายังไงนะคะ สองพัน คูณสอง นะคะ อันนี้เขาถามต้นทุนของวิธีต่ำสุดเนาะไม่ได้ถามต้นทุนรวมนะดูดีๆนะ นะคะต้นทุนเฉยๆของอันนี้แต่นี้ถ้าถามต้นทุนรวมจะต้องหาเพิ่มนะคะ คูณแปดบวกด้วย สองพันห้าร้อย คูณอะไรคะสามแล้วก็บวกด้วย หนึ่งพันห้าร้อย คูณหกแล้วก็บวกด้วยห้าร้อยคูณห้าก็คือ สี่พันห้าร้อย บวก สี่พัน บวกแปด สาม ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่ บวก เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าร้อย บวกอันนี้เท่าไหร่คะ เก้าพัน แล้วก็บวก สองพันห้าร้อย ได้เท่าไหร่ ห้าหมื่นเป๊ะหรอ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม อ่าโอเค ต่อไปวิธีการข้อนี้เช็คก่อนนะเหมือนเดิม อันนี้เท่าไหร่คะหนึ่งหมื่นอันนี้ล่ะ ห้าอ่ะขาดไปหนึ่งพันนะคะต้องเพิ่มที่ไหนเพิ่มตัวนี้นะคะขาดไปหนึ่งพันใส่ดัมมี่ ใส่ขนส่งเป็นศูนย์ศูนย์ อ่ะ เริ่มต้นจากมุมพายัพต้องมุมซ้ายสุดบนสุดสงขลาไปปัตตานี สงขลามี สองพันห้าร้อย ปัตตานีต้องการ ห้าพัน ให้ได้แค่ สองพันห้าร้อย นะคะ ปะ ต่อไปก็อันนี้ถูกไหม นครไปปัตตานีนครมี สามพัน ปัตตานีต้องการอีกแค่ สองพันห้าร้อย นะคะ เต็มก็จะเป็นช่องนี้นะคะนครไปยะลานครเหลืออยู่ห้าร้อยแล้วอ่ะยะลาต้องการ สองพัน ก็ให้ได้แค่ ห้าร้อยนะคะก็เป็นช่องนี้สุราษฎร์ไปยะลาสุราษฎร์มี สองพันห้าร้อย ยะลาต้องการอีกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็เป็นช่องนี้สุราษฎร์ไป นรานะคะสุราษฎร์มีอยู่เหลืออีกแค่พันเดียวนราต้องการ สามพัน ก็ให้ได้แค่ หนึ่งพัน อ่า ช่องนี้นะคะภูเก็ตไปนรา ภูเก็ตมีพันหนึ่งนราต้องการสองพันก็ให้ได้แค่ หนึ่งพันนะคะ แล้วก็มาเอาจากดัมมี่อีกหนึ่งพันแสดงว่าใครขาดสินค้าคะข้อนี้ นราจะได้ไม่ครบจะขาดไปหนึ่งพันจากดัมมี่นะคะเขาถามว่าควรไปจังหวัดใดและมีต้นทุนเท่าไหร่ อ๋อแสดงว่าต้องสรุปทั้ง ทั้งหมดนะคะมีอะไรบ้าง สงขลาไป ปัตตานีนะคะขอเขียนย่อเขียนว่าปัด สองพันห้าร้อย นะคะแล้วก็มีอะไรคะ สุราษฎร์ไป ไป เอ้ยลืมนครได้ไงเนี่ยเอานครก่อนนครศรีไปไหนไปปัตตานี สองพันห้าร้อย แล้วก็ไป ยะลา ห้าร้อยนะคะ สุราษฎร์ไป ยะลา พันห้าร้อยไป นราหนึ่งพันอ่ะ ภูเก็ต ภูเก็ตไปไหน ไปนรา หนึ่งพัน ใครใครจะไม่ได้สินค้าเท่าไหร่คะไม่มีดัมมี่เนาะก็คือนราขาดสินค้าไปพันหนึ่งต้นทุนรวมเท่าไหร่ลูก ต้นทุนรวมก็จะเท่ากับ สองพันห้าร้อย คูณเก้าบวก สองพันห้าร้อย คูณแปดบวกห้าร้อย คูณสี่บวก หนึ่งพันห้าร้อย คูณห้า บวก หนึ่งพัน คูณสามและสุดท้ายบวก หนึ่งพัน คูณ ห้านะคะก็จะเป็น สองพันห้าร้อย คูณเก้าได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บวก สองพันห้าร้อย คูณแปดได้ สองหมื่น นะคะ ก็บวก ห้าพัน คูณสี่เอ้ยห้าร้อย คูณสี่ได้เท่าไหร่ สองพัน ไหม ใช่ไหม อ่าแล้วก็บวก หนึ่งพันห้าร้อย คูณห้า เจ็ดพันห้า แล้วก็บวกอันนี้ สามพัน แล้วก็บวกอันนี้ ห้าพัน ได้ทั้งหมด สองสองห้าร้อยบวก บวก สองหมื่น บวก สองพัน บวก เจ็ดพันห้าร้อย บวก สามพัน บวก ห้าพัน ป๊บ หกหมื่น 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 ตรงกับอาจารย์ไหมลูก ตรงไหมโอเค อ่ะไปข้อสุดท้ายและท้ายสุดของเรานะจ๊ะ หาอะไรก่อน V A M ต้องหาอะไรคะ ส่วนต่างก่อนนะจ๊ะ ผลต่าง เก้า สอง เจ็ด ใครน้อยกับน้อยลงมาคือเจ็ดกับสองก็คือห้า สี่กับสิบเป็นหกนะคะอ้าวพิมพ์หายไปอะอ้าวพิมพ์ตกเหรอ อาจารย์พิมพ์ตกเหรอ
เอาอาจารย์
นึกว่าอาจารย์ไม่ให้ขนส่งเหรอ
เอา
อืม
ว่าอาจารย์ให้หาที่เป็น M ลบ
อ๋อโอเคอ่ะลองใช้อันนั้นดูแล้วกันเนาะอันนี้ข้อนี้เป็นตารางต้นต้นทุนแสดงว่าเป็นอะไรคะเป็น M หรือลบ M M หรือลบ M ข้อนี้ M อ่ะลองดูนะแต่โจทย์ปกติจริงๆแล้วอ่ะอันนี้พิมพ์ตกเพราะว่าในข้อสอบมันไม่ได้ให้ยากขนาดนั้นอ่ะลองไปหาดูดิว่าหาได้หรือเปล่ามันจะหาไม่ได้ถูกต้องเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เจ็ด ห้า M นี่ใครมากหรือน้อยอ่ะงั้นข้อนี้เป็นโมฆะนะคะแล้วหนูหากันมาได้ยังไงอ่ะเห็นได้คำตอบ
เจ็ดบวก M ที่อาจารย์เอาลบบวก
อ๋อโอเค